ขานุการผู้บริหารค่ะ ก็จะเป็นลูกสาวค่ะค่ะมาพบคุณหมอทางด้านพัฒนาการเด็กค่ะ
เรามาดูวิธีเครื่องปอกส้ม ปึ๊บปึ๊บมาหีมาจาก
ออกตรงไหน
ชื่อน้องวราลี
เมืองจีน ยี่ห้ออ๋อมันสติกเกอร์ทำอย่างนี้แม่
ค่ะ
นี่ ปอกดีมากเลยอ่ะ ใช้ได้ผลด้วย ไม่คิดว่าจะใช้ได้ดีขนาดนี้
แกบอกว่าแกก็ไปกรีดยางปกติ
นี่
แล้วจังหวะที่ว่าเดินกรีดไปเรื่อยๆก็ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรหล่นจากต้นไม้พอส่องไฟไปโดนเสร็จปุ๊บเห็นว่าเป็นงูแกก็ตกใจก็วิ่งสะดุดรากยางล้ม
นี่แล้วเสร็จแล้วก็เอาอันนี้เกี่ยวปึ๊บ
ก็ ปวดอยู่หลายวันนะที่เดินไม่ได้ครับ
นี่
แต่หลักๆก็คือตัวตัวแกแหละเพราะแกเป็นคน
นี่
ซนหน่อย
เหมือนในหนังเลย
แกอยู่ไม่ค่อยนิ่ง
เอ๊ะ
แกก็จะเดินไปเรื่อยก็ทำนั่นทำนี่ตามภาษาแก
แจ๋วอะ แจ๋วไหม
ไม่สบายกินยานอนหายก็คือทำงานต่อ
อ่ะ นั่ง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 
กลัวแกจะฟาดอีก จะเจ็บอีก
นี่ใช้ได้ผลนะเนี่ยกรีดผิวเสร็จแล้วก็นี่แงะ
พื้นฐานตัวเองอ่ะมีเนื้องอกที่รังไข่แล้วก็ผ่านการผ่าตัดมาแล้วสองรอบ คุณหมอ